เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานใช้กองพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตอนนี้น่าจะเริ่มแล้วนะครับ เจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะให้นะครับ จะให้ทาง อาสาสมัครร่วมกตัญญูเข้าไปช่วยดำเนินการนำร่างออกมาทีละลายนะครับ ให้ไปช่วยนำร่างออกมาทีละลาย ใช้พัดลม ใช้พัดลมระบายควันนะครับ ระบายความร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปข้างในตอนนี้ในภาพเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไป ในตัวรถแล้วนะครับ กำลัง เก็บหลักฐาน นะครับเก็บ ภาพหลักฐานในที่เกิดเหตุ เรือรถจอดไหนกัน
รถจอดในย้อนจอด
รถจอดติดรูแล้วออกมาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวจะเอาไฟมาต่อตรงนี้ครับแล้วส่อง
จริงๆแล้วไฟมาตรงนี้เจ๋งเลย
พอดีพี่ รถมันจอดติดแล้วพี่ยอด
เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหมคันนั้นน่ะรถใครอ่ะมันเป็นรถ
เก๋ง
มันรถเจ้าบ้านเลยนะน่ะ
น่าจะเป็นรถนักข่าว
ตอนนี้นะในภาพเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไป ในตัวรถแล้วนะครับ กำลังเข้าไป กำลังปีนเข้าไปตรงจุดที่ น้องๆกองกันอยู่ท้ายรถ จะวางหมุดนะครับจะเห็นที่มีร่างของเด็กอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่จะวางเบอร์ number นะครับวางเบอร์วาง ป้ายตัวเลขเอาไว้ในรถ สะเทือนใจมากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ รอยยิ้มของลูกตอนเช้าที่ออกมา ทัศนศึกษาอย่างรอยยิ้มอย่างสนุกสนานนะครับ เหมือนมันเบียดมาตุ้ย ท้ายรถอ่ะมีรอยล้อรถดำมาเป็น30 เมตรได้ รอยล้อซ้ายอ่ะ มันเหมือนล้อตายอ่ะ ใช่ป่ะล้อตายแล้วก็ความร้อนเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ท่านอนุทินไปอยู่ตรงหน้ารถด้วยเลยนะครับ สวัสดีทั้ง2แพลตฟอร์มรวมแล้ว 50,000 กว่าคนอยู่กับผมตอนนี้นะครับ ก็ผมกำลังพาทุกท่านอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ รถ บัสทัศนศึกษานักเรียนนะครับจาก จังหวัดอุทัยธานีเส้นทางเนี่ยไม่รู้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนนะครับข้อมูลเพราะว่าน้องเนี่ยรถเนี่ยกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ และได้เกิดอุบัติเหตุ มีไฟลุกไหม้รถ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆจาก แอปดำนะครับ 49,000 แล้วก็ในเอฟฟ้าอีก 14,000 นะครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มตอนนี้ ผมรายงานสดอยู่บริเวณถนนวิภาวดีขาเข้า นะครับเลยเซียรังสิตมา ตรงบริเวณใต้สะพานตอม่อ ทางด่วนโทเวนะครับ เสาตอม่อ793หลักกิโลเมตรที่28บวก264วันนี้เป็นวันเวรของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับได้รับแจ้งมี อุบัติเหตุไฟไหม้รถบัส ทัศนศึกษาของเด็กๆนักเรียนนะครับ ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดคือมีน้องนักเรียน ที่ ติดอยู่ในรถหรือหายไป นะครับ พร้อมกับคุณครูประมาณสัก25 ราย นะครับประมาณสัก25 รายเจ้าหน้าที่รถนอเขตแผนกเก็บศพร่วมกตัญญูอาสาสมัครร่วมกตัญญูทั้งในนครบาลและปทุมธานีตอนนี้รวมกำลังกันรอคำสั่งเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปปฏิบัติภายในในภาพตอนนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บหลักฐานอยู่บริเวณในตัวรถ จะเห็นได้ว่าบริเวณประตู หนีไฟด้านท้ายรถเนี่ยจะมีร่างของน้องเยอะที่สุดนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ ตอนนี้ร้อยเวรนะครับร้อยเวรของ ผมขออนุญาตนะพี่นะ ขออนุญาตนะครับ ร้อยเวรของ ลุง ลุยข้างในเลยผมอยู่รอบนอกโน้ตลุยในเลย เจ้าหน้าที่ สวัสดีครับสวัสดีนะ เจ้าหน้าที่แผนก เก็บศพ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเจ้าหน้าที่ แผนกเก็บศพโดยตรงของสถาบันนิติเวชของร่วมกตัญญูกับปอเต็กตึงนะครับ จะใส่ชุดเครื่องแบบสีเหลือง เป็นชุดเครื่องแบบที่ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้ เราจะแยกแยะประเภทของเจ้าหน้าที่ได้นะครับก็คือ แต่สีเหลืองเนี่ยคือ แผนกเก็บศพ ส่วนสีเขียวๆที่เห็นนะอันนี้เป็นชุดของอาสาสมัคร ตอนนี้ น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ทหารนะ เจ้าหน้าที่ทหารได้เอาสแลนเข้ามาขึงแล้วครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทหารจะเอาสแลนขึงแล้วครับ เอาสแลนมาขึงแล้วครับ เอาสแลนขึงใช่ไหม โอเค พี่ไปอยู่ตรงท้ายรถเลยขอบคุณนะครับ สวัสดีนะลูกสวัสดีไปโรงเรียนเหรอวันนี้ ปิดเทอมแล้วใช่ไหมเก่งมากเลย สวัสดีนะครับ โอ้ มันผมกลับมาผมอยากนอนนะผมนอนอยู่บ้านแล้ววันนี้
พี่ยอดสวัสดีครับพี่
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ โอ้โห อยู่ท้ายรถตรงนี้เห็นร่างน้องเลยผมขออนุญาตหลบนะเพราะอยู่ตรงนี้ผมเห็นร่างน้องเลย ผมจะไม่ให้ภาพน้องหลุดออกไปนะครับ ผมขออนุญาตออกห่างๆดีกว่าเพราะว่า เมื่อกี้ผมยืนตรงท้ายรถแต่ผมเห็นร่างของน้องในรถ อาจารย์อนุทินเปลี่ยนชุดแล้วนะตอนนี้มาเดินอยู่ท้ายรถแล้วครับ รอยล้อถูกลบไปแล้วนะแต่ผมถ่ายภาพไว้ให้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ผมขออนุญาตออกมาห่างนะจะได้ไม่ไป เกะกะไม่ไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยแต่ขออนุญาตรายงานการปฏิบัติงานนะครับ ให้ ทุกท่านได้ชมสดๆไปพร้อมกันตอนนี้ 58,000 ในแอปดำนะครับแล้วก็ 17,000 ในแอปฟ้า เกือบ 70,000 คนนะที่ดูอยู่ตอนนี้ ในภาพตอนนี้ ทางกองทัพอากาศนะครับน่าจะเป็น 1,200 เอาสแลนนะครับมาขึงบังเพื่อรถที่ผ่านมาจะได้ไม่ เดี๋ยวผมโทรกลับนะใหญ่เดี๋ยวผมโทรกลับ บริเวณท้ายรถตรงจุดนี้ครับ ตรงประตูหนีไฟด้านหลังเนี่ย มีร่างของเด็กเยอะที่สุดเพราะกองอยู่ตรงประตูหนีไฟด้านหลัง มากกว่า10 รายนะครับ บริเวณประตูหนีไฟท้ายรถช่วงท้ายรถเนี่ย มีร่างของน้องที่ตอนแรกอาสาสมัครปีนขึ้นไปดูเนี่ย พบมากกว่า10 ราย ขอบคุณทุกข้อความนะครับเพื่อนๆ กดหัวใจ เคาะใจให้หน่อยนะครับ เคาะใจให้เป็นการแสดง นะครับ เข้ามารับชมอยู่ด้วยกันนะครับ นึกถึงหัวอกของ คนเป็นพ่อเป็นแม่นะ เราไม่อยากเห็นภาพนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ตอนที่ผู้ปกครองของแต่ละรายนะครับตอนนี้ ที่ทราบข่าวแล้วก็ดียังไม่ทราบก็ดีเนี่ยหัวใจแทบสลายนะครับผมบอกได้เลยนะครับ นึกถึงย้อนกลับไปตอนเช้าลูกหลาน ล่าเริง นะครับมีความสุขกันออกมาเพื่อรู้ว่าลูกจะไปทัศนศึกษา ขอบพระคุณนะครับทุกท่านขอบพระคุณจากหัวใจครับ ขอบคุณทุกข้อความนะครับ เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งย่าน ในแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี วันนี้นะครับ1 ตุลาคม 1 ตุลาคมวันแรกของเดือนตุลาครับทุกคน ภาพที่เห็นเนี่ยครับเป็นภาพที่ลองดูครับเนี่ย เป็นภาพที่
ก็รถใครมีเสียงอ่ะให้ประกาศว่าให้ประกาศรถมา รถจะมีละออง
รถใครนะ
รถจะมีละออง
มีละอองเหรอ
ไอแต่ว่าเบาๆแล้วครับ
ครับไม่มีแล้ว ไม่ได้กลิ่นแล้วผมอยู่ใต้ลมไม่ได้กลิ่นอะไรเลย อยู่ใต้ลมไม่ได้กลิ่นอะไรเลยขอบคุณครับ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ใช่ โอเคบอก เลยว่าปลอดภัยครับ นั่นเป็นเสียงเด็กอะนะ โอ้โห แล้วไฟมันลุกแรงแล้วไง
แรงนี่แรงเข้าไม่ได้เลยครับตอนแรกที่ผมเข้ามาถึงกว่าจะแต่งชุดกว่าอะไรรถขนาดรถมันจอดใกล้ๆแล้วผมมาถึงก็ใครที่อยู่
อาสาสมัครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มาตอนที่ไฟลุกรถเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงเด็ก กรีดร้องอยู่ในรถนะครับได้ยินเสียงเด็กกรีดร้องอยู่ในรถ โอ้ย วันแรกของเดือนตุลาคมเลยนะครับเนี่ย ต้อง ภูมิพลไม่มีใช่ไหมเพราะมันเยอะนะ น่าจะประสานร้อยเวรอันนี้เป็นของสนอะไร
ของคูคต
คูคตเหรอปกติคูคตส่งภูมิพลใช่ป่ะ แล้วใช้แพทย์ที่ไหนแพทย์ภูมิพลใช่ไหม มาอย่างแพทย์ภูมิพลมาแล้วใช่ไหม
รอหมอ
อ๋อ ใช้พิสูจน์หลักฐานกลางตำรวจใช่ไหม